เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็เป็นข้อมูลข่าวสารจากกรมบัญชีกลางนะครับเนื่องจากว่ามีผู้แชร์ส่งต่อข้อมูลนะครับว่าวันนี้เนี่ยมนุษย์เงินเดือนในภาครัฐหรือข้าราชการนะครับ ในเรื่องของการเบิกค่ารักษาพยาบาลเนี่ยจะเบิกได้เพียงบางส่วนนะครับที่เหลือเนี่ยจะต้องชำระเพิ่มเองนะครับในเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงนะครับลองมาดูรายละเอียดนะครับ สำหรับในเรื่องนี้นะครับกรมบัญชีกลางเขาได้ชี้แจงนะครับว่ามีการแชร์ข่าวบิดเบือนข้อมูลนะครับในเรื่องของมนุษย์เงินเดือนภาครัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับให้เตรียมใจรับมือค่ารักษาพยาบาลซึ่งจะเบิกได้เพียงบางส่วนนะครับประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยจะต้องชำระเพิ่มเอง ทางราชการเนี่ยจะไม่ช่วยอีกต่อไปแล้วนะครับตรงนี้กรมบัญชีกลางขอแจ้งยืนยันนะครับว่าไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดนะครับตรงนี้เป็นข้อมูลเท็จนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆกันในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ